วันนี้พี่จะไปตลาดน้ำกวางโจวกับพาหนะคู่ใจไปกับเจ้าไฮลักซ์รีโว่ ร็อคโค่ ด้วยการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย และมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานของแผนที่นำทางที่สามารถนำพาเราไปได้ถึงจุดหมายได้อย่างแม่นยำ และระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็จัดมาให้เต็มที่ เพียงเท่านี้เราก็สามารถมั่นใจได้แล้ว ว่ารถคู่ใจคันนี้จะพาเราไปทุกที่ที่เราอยากไปปะเราไปเจอกันที่ตลาดน้ำกวางโจวกันได้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูความเปลี่ยนแปลงนะ จากที่เคยมาเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนี้ว่าข้างในว่าเขามีปรับปรุงอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะ ก็จะมีของใช้พวกที่ทำจากชาวบ้านแถวๆนี้นะคะ ที่ว่าเขามาประยุกต์เอามาทำขายขึ้นก็อย่างเช่นพวกไม้กวาด แล้วก็จะมีเป็นน้ำตาลสด แล้วก็ภาชนะที่ใช้ทำอาหารหรือว่าใช้ใส่ อาหารใส่เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำจากกระบอกไม้ไผ่นะคะทุกคน นี่แล้วก็จะมี signature ก็คือว่าจะเป็นไข่ปิ้งหิน อ่านว่า อุ๊ย เถอะอร่อย <laughs> ไข่ปิ้งหิน แล้วก็นี่เลยที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือขนมตาลของเมืองเพชรบุรี ขนมตาล 1 ชิ้น 5 บาท 10 ชิ้น 10 บาท ราคาก็ไม่แพงเลยค่ะทุกคน ขนมตาลเดี๋ยวออกมาต้องมาซื้อกลับบ้านแล้ว นี่อุ๊ย ถูกด้วยอะตะกร้าละ 30 บาทเอง เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวจะไปเอามาซื้อ แล้วก็จะมีปลาย่างสูตรโบราณ เฮ้ย ไปใกล้ๆ เนี่ย อุ๊ยเขาเอามีย่างเตาถ่านด้วย ดีจังเลย เนอะ เป็นปลากดใช่ไหมพี่คิตตี้ ปลากดนา นี่นะคะ ซุ้มทางเข้าก็จะทำจากมะพร้าวแก่เป็นซุ้มรูปหัวใจ สวยนะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูของกินแปลกๆกัน ทางเดินอ่ะ มันจะวนลงไปแล้วก็เหมือนจะเดินอ้อมตลาดอะค่ะเฮ้ยมีไก่ <laughs> เดี๋ยวเราจะซื้อพวกอาหารแล้วก็สั่งอาหารนะคะ ไปนั่งกินบนแพตรงนั้นนะ แล้วก็มีเดี๋ยวพาดูนะที่เขาทำกาแฟ นี่จะเป็นกาแฟเนาะเป็นกาแฟแล้วก็ทำด้วย เครื่องจากที่ชาวบ้านเขาผลิตขึ้นมาเองอะค่ะ เราจะกินอะไรดีนะพี่คิตตี้ กินอะไรดี จะเดินดูเรื่อยๆก่อนนะ เดี๋ยวไปหาที่พักก่อนก็คือว่าตั๋วที่ว่าเราได้มาเนี่ยก็คือว่าเราก็สามารถเอาไป จองที่พักฟรีได้นั่งฟรีได้นะคะ อาหารทุกอย่างที่นี่เขาน่าจะขายราคาไม่แพงด้วย 50 60 70 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาก็คือว่าเขาจะกำหนดเลยว่าห้ามขายเกินราคา พิซซ่าเวียดนามทุกคนมาดู พี่คิตตี้ลองไหมแปลกดีนี่คือเป็นเมนูอะไรคะ
อันนี้เป็นพิซซ่าเวียดนาม
พิซซ่าเวียดนามแล้วที่เป็นใบตองนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นห่อหมกทะเลนะคะ
ห่อหมกทะเลย่างพิซซ่าเวียดนามอย่างละเท่าไหร่คะอย่างละ50 บาท
จ้า
ราคาไม่แรงด้วยเอาอันนี้เอาห่อหมกชุดหนึ่งแล้วก็เอาอันนี้อันชุดหนึ่งค่ะ
ค่ะ น้องนั่งไปไหนคะเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ยังไม่ได้มีที่นั่งเลยค่ะเดี๋ยวต้องไปหาก่อน
จ้าจ้า
<laughs> แล้วก็มาดูเมนูของหวาน อันนี้เป็นเมนูอะไรคะทองม้วนสดทองม้วนสดขอดูหน่อยนะคะ ทองม้วนสดนะคะทุกคนดูสิเป็นมะพร้าวอ่อนน่ากินมากเลย ของทุกอย่างที่นี่คือเขาจะขายไม่แพงด้วยนะคะอย่างละ50 60แล้วก็จะมีเป็นเมนูพวกปลาเผาส้มตำพวกยำแล้วก็มีพวกไอติมอะไรอย่างเงี้ยขนมหม้อแกงเยอะแยะเลยของกินเยอะโซนนั้นก็เป็นโซนส้มตำ พวกอาหารตามสั่งผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของกินเยอะแยะเลยแล้วก็ฝั่งนั้นก็จะเป็นพวกเกี๊ยวซ่า
แล้วก็มานั่งตรงนี้
ปลาหมึกย่างอุ้ยหลายอย่างของกินเยอะแยะแปลกๆแล้วก็จะมี
มีเรือไอติมด้วย
พุดดิ้งมะพร้าวอ่อนด้วยพี่ตี้จะนั่งไหนกันเดี๋ยวจะไปหาที่นั่งก่อน
เนี่ยนะนั่งนี่ก็ได้
นั่งนี่ก็ได้นะตรงนี้มีคนนั่งไหมไม่มี เอาปลาเผาไหม
เอาดิ
พี่ตี้เอาปลาเผาไหม
แล้วแต่กินเอาป่ะ
ได้ได้
เอาอันนึงนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปนั่ง
นั่งแพ
ไปนั่งแพแล้วก็ไปรอสั่งอาหาร นั่งตรงนี้ ก็คือว่าในบริเวณของ ตลาดน้ำกวางโจวนี่ค่ะก็จะเป็นเหมือนเป็นน้ำเป็นเหมือนเป็นน้ำวนเนาะแล้วก็จะเป็นแพนั่งรอบๆแล้วก็จะวนหากันเป็นคล้ายๆกับลักษณะวงรีนะ เดินอ้อมอ่ะก็ขายพวกอาหารของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นั่งชมบรรยากาศชิลๆไป ประมาณนี้ ส้มตำยาวหนึ่งเมนูคือที่ว่าเป็นเหมือนกระบอกไม้ไผ่ยาวๆใช่ไหมคะ ชุดเท่าไหร่จ๊ะ
ชุดละ170 บาทค่ะลูก
เอาหนึ่งชุดจ้ะเอาแซ่บๆนะคะ
ตำอะไรดีคะ
ตำปูปลาร้าไหมตำปูปลาร้าแซ่บๆเลยค่ะ แม่ค้าคนสวย ทีนี้คือแม่ค้าคนสวยประจำตลาดน้ำกวางโจวนะคะ นี่ก็จะเป็นเมนูของแม่ค้านะคะใครมาก็อย่าลืมอุดหนุนเรือนี้นะคะ <laughs> เมนูของเขาก็จะมีนี่เลยค่ะมีไก่ทอดม้ง ไก่ย่างส้มตำไม้ไผ่ยาว1 เมตรผัดไทยหอยทอดชาเขียวพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเยอะแยะเลยแล้วก็มีรสช่องด้วย ในระหว่างที่เราอาหารนะเราก็จะมานั่งชมบรรยากาศเอาเท้าแช่น้ำมันเย็นตรงนี้เลยนะคะตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยเย็นสบายอันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
50 บาท
50 บาทอันนี้คือเป็นเมนูแรกของเราคือเป็นเมนูเครื่องดื่มนะเป็นอะโวคาโดปั่น50 บาทค่ะทุกคน เจ๊จ่ายตังค์หน่อยเจ๊50 บาท
นี่ไงตำ100 เมตร
รุ่นมาละอีกอย่างหนึ่งส้มตำยาว100 เมตร signature ของที่นี่นะคะมาแล้ว ดูสาวเสิร์ฟของเราสิคะวันนี้แต่งตัวเป็นธีมอะไรคะ ชุดไทยโอ้โหนี่เลยนะเป็นลาบนะคะเป็นลาบหมูใช่ไหมเอ่ย
เป็นหน่อเงินทอนได้นะคะ
ฮะ
ลาบไก่
เป็นลาบไก่แล้วก็ ไก่ทอด
ไก่ย่างไหม
ไก่ย่าง <laughs> ฉ่ำเหมือนฉ่ำเหมือนไก่
ยาว 1 เมตรนะคะ อ๋อ1 เมตร
ทอดเลยแล้วก็
ไม่ใช่ยาว 100 เมตร
ส้มตำปูปลาร้าและก็จะมีข้าวเหนียว แล้วก็ขนมจีนโอ้โหยาวแบบว่าจนแบบเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยววิดีโอคลิปให้ดู นี่ นี่ค่ะทุกคน ยาว100 เมตรยาว100 เมตร
1 เมตร
ยาว1 เมตร <laughs> ไม่ใช่100 เมตรยาว1 เมตรเอาละในระหว่างที่เรารออาหารรายการต่อไปเราก็จะมารีวิวการกินส้มตำยาว1 เมตรก่อน เดี๋ยวลุยเลยนะ ตำปูปลาร้าใช่ไหมพี่ติ
มีลาบด้วยมีลาบ
ได้ นี่นะพิซซ่าเวียดนามนะคะทุกคนอันนี้คือที่จริงอ่ะมันจะเป็นแผ่นกลมๆแต่ว่านี่คือเขาตัดมาให้แล้วจะให้เราได้ทานง่ายๆไงเดี๋ยวบินขอใช้มือเลยนะ นี่ แป้งกรอบไม่ดีเลย ได้ ห่อหมกทะเล อันนี้ก็50 บาทเนาะเขาแถมข้าวให้ด้วย อิ่มเลยแหละ ห่อหมกทะเลห่อด้วยใบตองหอมๆแล้วก็ตามด้วยข้าว ได้ พวกอาหารพวกเมนูแต่ละอย่างที่ว่าแม่ค้าทำมารสชาติไม่ขี้เหร่เลย ราคาถูกแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวรอปลาเผา ตอนนี้คือ <laughs> เต็มโต๊ะแล้ว <laughs> ไม่มีที่วางแล้ว <laughs> ทุกคนนะคะก็คืออยากจะบอกว่าที่นี่นะก็คือเขาอาจจะสนับสนุนให้ชาวบ้านแถวนี้นะคะมีรายได้เนาะเพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้เปิดทุกวันเขาจะเปิดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันขัตฤกษ์นะคะ พวกราคาแล้วก็พวก เมนูอาหารแต่ละอย่างนี้ก็คือ ใช้ได้เลยเนาะรสชาติเนาะก็ไม่ได้ถือว่าขี้เหร่แล้วก็ กินได้เลยอร่อยถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนชาวบ้านที่นี่ได้นะคะแล้วก็สำหรับบรรยากาศตรงนี้ก็จะทำออกมาก็คือว่าคล้ายๆกับที่ว่าเป็นตลาดน้ำอยู่กลางป่า ตรงนี้นะจะตั้งอยู่ที่ตลาดน้ำกวางจุยนี่คือจะตั้งอยู่ที่อำเภอหนองยาป้องจังหวัดเพชรบุรี ขับมาจากในเมืองก็ตั้ง GPS มาประมาณชั่วโมงนึงอีกกับ ชั่วโมง15 นาทีถึงเลย นะคะ มีก๋วยเตี๋ยวเลยนะทุกคนมีก๋วยเตี๋ยวมีไข่นกกระทาโอ้เมนูเยอะหลากหลายมากเลยอ่ะ มาฝากท้องที่นี่ได้เลยเนาะ อิ่มเลยแหละอิ่มกลับบ้านเลยแล้วก็ด้วยราคาที่ว่าไม่แพงนี่ ไก่ย่างนี้เหมือนไก่ทอดเลยอะอย่างฉ่ำ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาชิมปลาเผากัน อุ้ยผักสดนะ สลัดแก้วอ่ะชอบเลย ชอบกินผัก ร้อนๆเลยดูสิควันออกหุ่งๆเลย <laughs> ก็น้ำจิ้ม ใส่ลงไป นี่นะแล้วก็ม้วน น้ำหยดฉ่ำๆ เดี๋ยวชิมของหวานต่อเลย ทองมันสด กินมาอย่างนี้เลยทุกคน นี่ เดี๋ยวใช้มือเลยนะ นี่แมงวันก็เยอะจัด ดูสิแป้งนุ่มๆเลยอ่ะ ไส้มะพร้าวอ่อน หนึบๆข้างในเป็นงาดำ มีความกรุบของมะพร้าวอ่อน ไม่หวานเกินไปแมงวันเยอะ อร่อย นี่แหละทุกคนอย่าลืมนะคะมาเพชรบุรีนะต้องมาอุดหนุนชาวบ้านแถวนี้ด้วยนะ ตลาดน้ำกวางโจว พิกัด search ใน Google Map เลยนะคะตลาดน้ำกวางโจวก็ขึ้นเลย หาไม่ยาก
อิ่ม
เรือลำนี้คือขายอะไรบ้างนะคะ
ขายเฉาก๊วยลอดช่องค่ะลูกค้า
เฉาก๊วยรสช่องเอา2แก้วพอนะคะ น้ำตาลนี่คือเป็นน้ำตาลโตนดเลยใช่ไหมคะที่ว่าชายทำ
ใช่ค่ะ
signature ของเมืองเพชรบุรีนะคะเป็นน้ำตาลโตนด
ไม่มีเหรียญอยู่ เท่าไหร่ไหมคะ
นี่นะคะ
2 แก้ว70ค่ะ
แก้วละ 35 บาท
70 ใช่ค่ะ
นี่มาละ รสช่อง สั่งตรงมาจากสิงคโปร์นะคะ ด้วยน้ำตาลโตนด เดี๋ยวเปิด หวานพอดี ไม่หวานโดด ได้
อย่างเดียว โอ้โหเป็นคนรับอย่าง
ตอนนี้ตัวตึงมากเลยอะ
ตัวตึงอะไร
ตัวตึงตลาดน้ำกวางโจว ทุกคนหลังจากที่เรากินของคาวแล้วก็ กินของหวานอยู่ตรงซุ้มตรงนี้เรียบร้อยแล้วบิ๊กก็จะพาไปเดิน on tour รอบตลาดน้ำกวางโจวกัน <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปตรงสะพานตรงนี้นะคะ อีกจุดหนึ่งนะ จุดถ่ายรูป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอให้ นักท่องเที่ยว เขาถ่ายก่อน วันนี้นะน้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ แต่ว่าคือก่อนหน้านี้นะคะ มีการปิดตลาด เพราะว่าน้ำอ่ะมันขึ้นมาตรงแพนะก็คือว่าจะไม่สามารถนั่งแพได้เขาก็เลยปิดไป เพิ่งจะกลับมาเปิดได้ประมาณไม่กี่วันนี่แหละ ไม่กี่อาทิตย์นี่แหละ ทุกคนคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะ เป็นอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซน ตรงที่นั่งเรือ ถ้าใครอยากจะนั่งเรือนะ ทุกคนก็สามารถมา นั่งตรงนี้ได้นะคะ เช่าเราลำละ30 บาท แต่ว่าเราไม่นั่ง <laughs> ก็จะมีน้ำตกเล็กๆอยู่ตรงนู้นนะคะ ในบริเวณของตลาดน้ำกวางโจวก็จะมีวิวประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็จะมีอาหารกิน แล้วก็จะมีพวกอาหารตามสั่ง แล้วก็ของกินต่างๆ พวกยำพวกส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาฝากท้องที่นี่ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะบิ๊กก็จะขอปิดคลิปแล้ว ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย